สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะนะคะ สวยสไตล์เดิมๆเดิมทุกจุดค่ะทุกท่านเป็น 4 ประตูนะคะ ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ใช้งานได้ค่ะ รถใช้งานวิ่งได้ปกติ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่าย ขับสบาย ขับดี ราคาก็ประหยัดค่ะ คันนี้ราคาเพียง 118,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพของตัวรถค่ะเดิมๆบางๆค่ะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย ภายในสวยกิฟภาษีปี 69 เล่มเอกสารพร้อมโอนค่ะ ภายในนะคะตัดลายไม้ด้วยค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้นะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะภาษีพรบ 7 มกราคมปี 69 ห้องเครื่องค่ะเครื่อง 3,000 ซีซีดีเซล รถอยู่ที่สามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ 118,000 บาท ราคาเบาๆนะคะ สนใจทักคุยสอบถามหรือว่านัดดูรถติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะเพราะแอดใส่ไว้ให้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ